เอา เอาแล้วก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกับผมวันนี้แล้วดูเกม Five Nights at Freddy's นั่นเองนะฮะ อันนี้ไม่เป็น ยังไงดีล่ะ ใช่กลับมาอีกแล้วกับเกมตัวเต็มของ Five Nights at Freddy's อืม ผมก็ลองเล่นไปนิดหน่อยนะแต่ ไม่กี่คืนเองอืม ฝึกกันนิดหน่อย ใช่ งั้นก็ เราจะมา เริ่มกันเลยนะฮะ คืนแรกกับคืน Five Nights at Freddy's แย่ เหมือนเดิมนะเรื่องไม่รู้ แต่ผมรู้เรื่องนะแต่ ก็อ่านอยู่ โอเค มาละ คืนแรกในเที่ยงคืนของเรา แหมเหมือนเดิมเลย แน่นอนต้องปิดโทรศัพท์ ต้องดูกล้องก็ได้นะฮะ เราแค่นั่งเฉย เราเล่นไปแค่สองคืนก็พอ ตัดตีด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 ัด เราข้ามได้เลยก็ เอ๊ะเดี๋ยวนะเสียงดำดำดำนี่ เดี๋ยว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  ทำไมเป็นเสียงดำดำวะ เอา ก็ก็ก็คืนแรกเราเป็นดำดำแล้วเหรอ แปลกๆแฮะ ปกติคืนแรกมันจะไม่ดำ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 นะ แปลกๆอ่า เดี๋ยวผมจะบอกตัวละครใหม่ทั้งหมดเลยนะตอนที่มันมา ตีหนึ่งแล้ว เงียบจังเลย เงียบจัดๆเงียบมากเลยครับอืม ก็แต่ละแต่ละคืนแต่ละคืนนะฮะท่านผู้ชม ถ้าเสียงเงียบไปก็ขอไปด้วย เฮ้ยอะไรวะ เสียงตึ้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 งอะเสียงอะไรอะ อะไรวะ เริ่มหลอนแล้วนะ ไอเสียงตึ้งตึ้งเมื่อกี้เสียงอะไร มันหลอนนะ <laughs> เฮ้ยมีเสียงตึงๆนะเว้ยเออ มันทำผมหลอนนะเนี่ย ทำผมหลอนจริงนะ เปิดกล้องก็ยังหลอนเลย <laughs> มันเงียบจนหลอนอะ ขอฟังเสียงแป๊บนึงนะครับว่ามีเสียงอะไรบ้างที่พอแบบ ปล่อยให้มันหลอนอะ ไม่มีเสียงเลยเลยอะฟังมาได้สักพักละ มีแต่เสียงซาวอ่ะมาละ มันนี่ครับ ตัวสีฟ้าที่อยู่ตรงด้านมันจะเป็นนี่เป็นกระต่าย กระต่ายจะมาฝั่งนี้ตอนแรกมันจะอยู่ตอนนี้นะ อยู่ตรงนี้ แต่อยู่ตอนตอนแรกตอนที่สองมันอยู่ตรงนี้ก่อนแต่ว่าตอนที่สามก็คือมันนี่ไงมันจะมาตรงนี้ก็ได้ แล้วก็มันจะมาตรงนี้กลับไปแล้วก็มันจะมา ตรงนี้เลย ผมบอกง่ายๆก็คือกล้องหนึ่งก็คือไอ้ A กล้องหนึ่ง A ก็คือกล้องที่จัดแสดงหุ่นนั่นเอง กล้องหนึ่ง B ก็คือก็คือห้องห้องแบบห้องจัดปาร์ตี้อะครับ ห้องห้านี่ห้องห้าก็คือห้องเก็บของพวกห้องเก็บอุปกรณ์ของพวกหุ่นอะอ่า เป็นพวกหัวหุ่นอะไรอย่างนี้แหละเนาะ แล้วก็ มาจัดที่ สอง เอ สอง เอ ปุ๊บมันจะมา มันจะมาที่ สอง เอ เลยอืม พอ สอง เอ ใช่ไหมครับก็มันจะมาแค่ได้แค่สองที่ก็คือสามกับ สอง บี ถ้ามันที่สามมันหายไปจะมาหาที่ตรงนี้เลยนะฮะ เสียง เสียงเพลงนี่อีกแล้วเหรอ ทำหลอนตลอดเลยเสียงเพลงอ่ะ อ่ะมาต่อมาต่อ ถ้ามันถ้ามันอยู่ตรงนี้หรือตรงนี้ถ้ามันหายไปทั้งสองอันนี้แสดงว่าถ้าได้ยินเสียงนะฮะได้ยินเสียงตึงตึงตึงเสียงเดินนะฮะเสียงเดินบนหุ่นยนต์อ่ะ ท่านผู้ชมรู้ได้ยินไหมฮะน่าจะไม่ได้ยินแหละเพราะ อะไรอย่างแหละ มันจะได้เสียงตึงตึงตึงเสียงแบบดังมากๆเลยแล้วก็มันจะมาตรงนี้ปุ๊บเปิดปุ๊บจะดังตื้อแล้วก็ปิดไฟไอ้ไม่ใช่ปิดไฟถึงปิดประตู อธิบายเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่รู้เข้าใจไหมฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวฉันรู้สึกมันอยู่ตรงนี้วะอีกแล้วเสียงเพลงนี้อีกแล้ว ทำมันหลอนตลอดเลย อ่ะรอ เฮ้ยไปบันนี่มึงบันนี่มึงทำไมไม่มาวะ กดหน้ามึงเอาตามมาละ โอเคได้เสียงตึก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 อยู่ นี่ไงอยู่ตรงนี้ละโอเค เดินมาอย่างรวดเร็วมากเลย โอ้นี่ไง แหม เร็วเหมือนกันนะเนี่ยตีสามแล้วล่ะ เราใช้ไฟเยอะเหมือนกันเลยนะ ก็นั่งรอตรงนี้แหละ เดี๋ยวนะขอฟังเสียง ฝาก ดูดดูดวาย ตลอดเหมือนกันนะเนี่ย เล่นมาหลายทีเล่นมาหลายเล่นมาหลายแบบ เล่นยังไม่ชินเทปเกมผีพวกเนี้ยไม่เคยชินเลย ถ้าชินขึ้นมาก็จะเล่นเกมพวกแบบผีเยอะๆนะ แต่ไม่ไหวหรอกอืมสำหรับผมผมไม่ไหวหรอก เล่นผีแล้วมันสะดุ้งเยอะอะ อุ้ยมาแล้ว เอ้า อ้อมันอยู่ตรงนี้ มันมีสิทธิ์อยู่มันอยู่ตรงนี้นะมันจะย้ายที่ไปมา อ้าวมาแล้วชิกะ นี่ไงชิกะ เดี๋ยวผมค่อยบอกชิกะที่หลังนะเดี๋ยวขอเอาเอาวันนี้ออกก่อน โอเค เอาไปแล้วเหรอ เอ้า มึงกลับไปทำไมวะ โอเคนั้นก็ขอบอกเลย ชิกะชิกะคือเป็ดตัวเหลืองๆที่อยู่ตรงกลางนะฮะใช่ ซึ่งชิกะจะมาแบบรูปแบบการเดินก็คือไปที่ ดับดำโอ้โหดำดำอีกดำดำอีก ตายไอเสียงดำดำนี่แหละโคตรโคตร เสียง เสียงดำดำเกลียดมากเลยนะ <laughs> กระดำดำดำมาแล้วเหรอ นี่ไงครับ คุณเห็นมือหรือเปล่าครับผมก็บอกในเนโมแล้วแต่เป็นมือแบบนี้ รอรอเสียงตึ๊กตึ๊กตึ๊กโอเคจะมาบอกเลย ชิกะได้อยู่ที่ เอ หนึ่ง หนึ่งปุ๊บข้ามไปที่เจ็ดเลยนะฮะ ชิกะไป เอ หนึ่ง ก่อนตอนแรกเหมือนกับบันนี่เลยนะฮะจะเป็นห้องทางเดินไปแล้วแล้วก็ไปที่ ที่เจ็ด แป๊บนึงนะ โอเค แล้วก็ไปที่เจ็ดนะฮะไปที่ห้องทางเดินที่มันจะเป็นแบบห้องน้ำแล้วก็ไปที่ เดี๋ยวขอดูก่อน โอ้โห แล้วก็หอมไปทางห้องทางเดินที่มันจะเป็นเสียงโคงเคงโคงเคงโคงเคงนะฮะ นั่นแหละ ไปที่หก ไปที่ห้องทางเดินหก แล้วก็ไปที่ห้องทาง A A สี่กับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ A A B สี่ B อ่ะ สี่ B มันจะมี สี่ A กับ สี่ B ตอนแรกจะไป เดี๋ยวนะ โอ้โห อีกแล้วเหรอ โอ้โห อีกแล้ว โอเคนะฮะ งั้นก็ ก็กลับมาแต่เท่านี้ก็คืนที่ เอ หนึ่งนะฮะ ก็อย่าลืมไลค์แชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะ งั้นไปละ บ๊ายบาย